ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 4 มอบหมาย งานประจำชั้นเรียน เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารบุคคล เจ้าหน้าที่ดูแลห้องสมุด โครงการพัฒนาห้องสมุดและปลูกฝังนิสัยรักการด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และสื่อสารอย่างเหมาะสม ตามกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู มุ่งมั่นในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อพัฒนาวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม ประสบการณ์ในวันแรกจนถึงวันนี้ ทำให้ข้าพเจ้าพบว่าการเรียนรู้คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนา และข้าพเจ้ามีความพร้อมที่จะพัฒนาตนเองต่อไป ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง